อ่ะ
มึงก็หันไปที่ไอ้เหี้ย มึงจะหันมาทำไมอ่ะ ไม่เคยเอามึงไม่เคยนั่งมอไซค์ไงไอ้เหี้ยคนขับก็เหี้ยไม่ต้องหันมา หันมาที่โอ้
แต่เราไม่ได้นั่งมอเตอร์ไซค์ไง
ไม่ต้องมองหน้าก็ได้ไอ้เหี้ย
เรามันต้องมีปฏิกิริยาปฏิสัมพันธ์กันหน่อยไง
ไม่ต้องไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ย อ่ะคุยแบบคุยเหมือนแบบเดี๋ยว สมมติมึงกับกูเป็นสายลับเดี๋ยวคนก็จับได้ว่ามึงกูรู้จักกัน
อ่ะโอเค
คุยแบบมึงไม่ต้องหันมา
ได้ได้ได้เออว่าไงเพื่อน
ตอนนี้เว้ย แม่งมีคนแชร์เยอะมาก
อ่า
เพราะว่าหนังร่างทรงแม่งเข้า Netflix
อ่าอ่าใช่
แล้วมันมีคนเอาภาพเนี่ย มาวางคู่กับ ไอศครีม
อ๋อ
บ้านผีอะ ไอตอนที่กูเคยเป็นตุ๊ดแล้วกูแดกยาพาราหายอะ
นี่ เดี๋ยว
แดกยาพาราไป2 แผง
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดไม่ใช่หวัดแดกยาพาราไม่หาย
ไอ้เหี้ยนั่นแหละ
อ๋ออ๋อนี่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 เพิ่งเจอเลยนี่นี่นี่ นี่
เราเปิดดูอยู่เลยเหรอ มึงเชื่อป่ะ
ก็กดแชร์เยอะ
กูเห็นตอนแรก กูจำไม่ได้
จำ
จำไม่ได้ว่าตอนนั้นน่ะ กูเล่นอะไรไปบ้าง หรือมันยังไง แต่เหมือนความร้อนน่ะกูยังจำได้อยู่
อ่า
แต่เนื้อหา
ความร้อนของแดด
ของรอนสันน่ะรอนสัน
แต่เราถ่าย อ๋อ
เราถ่ายกลางคืนแต่กูร้อนแปลกนะถ่ายกลางคืนแต่ผิวกูไหม้
ไฟเปล่า
ไม่หรอกใช่ไฟใช่ไฟแหละ
ไฟ อ๋อไอ้ที่เขาจัดไฟนะ
ไม่
ไฟสปอตไลท์
ได้เขาจัดมึงไก่โจ๊กก็จัดไฟ แล้วจัดมาที่กูด้วย
ไฟสปอตไลท์
โอ้ถ้าเป็นไฟสปอตไลท์นี่กูนี่มีออร่าบนเวทีได้เฮีย ไอสัตว์เนี่ยกูจำความร้อนได้แต่กูจำไม่ได้ว่าคลิปอะมันเป็นยังไง เอางี้เห็นมันกำลังดัง
อืม อืม
เปิดคลิปดูกันไหม มึงพอจำได้ปะ จำได้ปะ
จำได้
เหรอ
อืม
มึงจำได้ด้วยเหรอ
นี่ ซุป ซุป
ไม่ใช่จำเนื้อหาคลิปสิมึงจะจำขั้นตอนจุดทำเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์
อ๋อ คลิปงั้นคลิปนี้เลยไหม
คลิปนี้
อ่า
คลิปที่เท่าไหร่วะมึงเปิดดิ search ดิ iscream อ่ะ
อ่า
ไอศครีมอ่ะไอเฮียทีวีอ่ะ
I S
ไอศครีมสตรอเบอรี่
ไม่ได้ไอติมสเวนเซ่นนี่
อ๋อนี่
นี่ นี่นะขึ้นหน้าปกคลิปเลย
เปิด
บุกบ้านร้างบันไดแดง
เชี่ย9 ปี 9 ปีแล้วเนี่ย
เออ ถึงว่าลืมใช่ไหม
ไอ้เหี้ยตอนแรกนึกว่ากูเองแปลกนึกว่าแบบไอ้เหี้ยแปลกจำไม่ได้โอ้9
9ปีแล้ว
ปีแล้วไอ้สัตว์อ่ะลองเปิดดูไหม
อ่าได้
เราลองเปิดเรามานั่งดูกันดีกว่า
อ่าดี
โอ้
มาปีที่แล้ว
Stop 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 กูไปได้ไงวะ กูกลัวผีกูไปได้ไงวะเปิดฉากมานี่ก็ดนตรีภาพเพิ่มแม่งบิ้วกูไปได้ไงวะแสดงว่าตอนนั้นต้องร้อนจริงๆอะ
ร้อนร้อนไฟ
ร้อนเงิน โอ้โหเหี้ยอ่ะไปต่อ ไอ้เหี้ยถ้าดูตอนกลางคืนปิดไฟหมดเลยดี
สวัสดีครับ
เฮ้ย บิวมาบิวมา
วันนี้ครับผมโจ
ต่อปิดไฟปิดไฟเริ่มมืดแล้วปิดไฟ เปิด
กล้องมองไม่เห็น
ฮะ
กล้องไม่เห็น
เห็นหน้าพวกกูปะไม่เห็นเหรอเปิดไฟ
ครับตาครับผม
อะไรอ่ะ
แบ่งให้พี่สนุกด้วยดิ
ไป
โทรศัพท์เครื่องนี้กูยังอยู่เลยเหี้ย
ตอนนี้นะคุณผู้ชมครับ
ไอสัตว์ไปไหนแล้วเอารุ่นพี่ขอไป
เรา บ้านร้างอยู่ชานเมืองของกรุงเทพนะครับ น่ากลัวมากมาก
บอกให้อยู่นิ่งๆ
บ้านหลังนี้เนี่ยครับเป็นตำนานกล่าวขานที่น่ากลัวกันมากครับคุณผู้ชม บ้านหลังนี้เขาเรียกกันว่าบ้านบันไดแดงครับ
โอ้ บันไดแดง วันนี้
เรามี
มึงเป็นเหี้ยอะไรกันมากป่ะ มึงจะแบบ ตะโกนโวยวายโวกเวกแล้วแบบจะบ้าพลังทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ถ้าเท่าที่จำได้เหมือนแบบว่า รายการผีปกติเขาก็จะแบบสวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ เราได้มายังสถานที่เฮี้ยนที่กล่าวขานร่ำลือกันในละแวกนี้
จบพอดีฟุตเย็ดแม่ถ้าพูดอย่างนี้ทั้งคืน
กูก็เลยแบบคึกคักไก่โจ๊กเลยไง สวัสดี ขอมาเชิญพบกับนี่เลยบ้านเราบันไดแดงอะไรอย่างเงี้ยไง
อ๋อ
ให้มัน
เพื่อเหี้ยอะไรนกหูเหรอให้มันดูนกหูอะดูโวกเวก ต่อ
ผู้จัดการดาราชื่อดังของประเทศไทยเขาคือพี่เอสุพัชลาไสย
เดี๋ยว
พี่เอ๋
มึงจะพูดสลับทำเหี้ยอะไร ดูหนังพี่หม่ำเยอะไงเหี้ย
มันจะคล้ายๆแบบ วีเจวัยรุ่นอะไรเงี้ยเขาจะพูดสลับกันอะไรเงี้ย
พี่วันนี้รู้สึกพี่เออารมณ์ดีเหลือเกินพี่
โอ้แน่นอน
ดูล่าเลยล่าเริงผิดปกติไม่ว่าร้องเพลงอะไรไปเขาก็เต้น
วันนี้ มากเลย จริง
รักเธอกันนี้24ชั่วโมง
เจ้ารักมาเย็นก่อน
ให้ทำอะไรก็ทำนะมึงอ่ะ
อารมณ์ดี
กูบอกแล้วร้อนเงิน
มีความสุข
ไม่ค่ะครับค่อยๆยกครับ
อะไร ท่าอะไรเอาท่าพ่อมาเต้น
ทำไมวันนี้อารมณ์ดีอารมณ์ดีครับพี่เอ
อารมณ์ดีครับพี่เอ ก็อารมณ์ดีสิก็พี่มาหาน้ำหวานไงเดี๋ยวนะ
พี่มั่นใจตรงไหนว่าเขาจะเซ็น
เทปที่แล้วไงเทปที่แล้วไงเอาดูด้วยเหรอเห็นบอกเขารับเอกไปเซ็นสัญญาพี่
อ๋อเซ็นสัญญาน้ำหวาน เข้าสังกัด
พี่ไม่ว่าง
รักเด็กรักเด็กรักหน้าใสรักเด็กรักเด็กรักหน้าใหม่
เห็นปากกาไหม
เอามาทำอะไรครับ
จะมาเซ็นสัญญาเข้าสังกัดพี่เอสุภาชลาใส
โอ้น้องน้ำหวานน่ารักเนาะ
จะมาเซ็นเลยนะเนี่ย
เสียดายพี่เอไม่มาครับ
เสียดายแทนพี่เอมากเลยวันนี้ก็เลยตั้งใจมาเซ็นกับน้องน้ำหวาน
ทำไมอ่ะ
ถูกต้อง
เอ๊ะดีเลย
ดีใจได้จนได้น้องน้ำหวานไม่มา
ไม่มาครับเทปนี้ไม่มา
อย่าอำเลยพี่ว่าอยู่ในรถแหละอยู่ในรถอะนั่งอุ้มพระเหมือนเดิมแหละไม่มาจริงๆ
ไม่มา
อีกแล้วเหรอ
เรื่องจริงด้วย
เนี่ยเห็นบอกว่าจะมาเซ็นกับพี่
พี่เท้งก็นั่งอุ้มพระ
อุ้มพระมาถ่ายรายการ
โจ๊กเห็นพี่อารมณ์ดีเหรอ ฮะเอาของมาเล่นกับพี่อย่างเงี้ยพี่มาหาน้องหวานจะมาเซ็นสัญญาผมจะโทรบอกพี่แล้วแต่แบบ
โทรศัพท์พี่โทรไม่ติดอะ
โทรติดยากมากพี่เจอที่ชาร์จเองแม่งใหญ่กว่าเครื่องอีก ใช่ต้องขอโทษพี่ด้วยไม่ต้องมาไหว้พี่
ขอโทษ
ไม่ต้องมาไหว้ทีมงานเตรียมรถตู้เลยเดี๋ยวพี่กลับเลย
แต่ถ้าพี่กลับวันนี้ไม่มีค่าตัว
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้างไป เดี๋ยวเด็กๆอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหาสิ
เอาผมบอกไม่ได้ค่าตัว จากจะกลับ
โจ๊กเล่าประวัติมาเลยลูก
มึงร้อนเงินจริงๆเนี่ยว่ะ
ฮะ
ตกลงไม่กลับหรอ
ตกลงไม่กลับแล้วพี่
เฮ้ยก่อนหน้ากูเนียนนะเนี่ย
ด้วยเหตุอาถรรพ์หลังจากคนงานก่อสร้างหญิงตกจากหลังคาบ้านมาเสียชีวิตจนบ้านต้องทิ้งร้างไม่มีใครกล้าเข้ามาอาศัยอยู่ และเหตุการณ์ต่างๆก็เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง
โอ้โหบันไดแดง
มีชายหนุ่มมาแขวนคอตาย ที่บริเวณทางเข้าของบ้าน
เชือกไม้ใหม่เนาะ
ใช่
หลังจากนั้นอีก2 ปี ก็มีชายหนุ่มอีกคน มาแขวนคอตายที่บริเวณชั้น2ของบ้าน และล่าสุด ก็เป็นชายหนุ่มจากที่ไหนไม่ทราบ ก็มาแขวนคอตายที่ชั้น2 ของบ้านอีกเช่นกัน
หลังนี้ก็เป็นเหี้ยมีแต่คนเข้ามาแขวนคอตาย
อีกทั้งบริเวณชั้น2ของตัวบ้าน
เขาไม่ทำเขาไม่ยิงตัวตายห
ก็ยังมีผู้ชายคนหนึ่งถูกฆ่าตาย
รือปาดคอตายบ้าง
มีฆ่าตายกี่ศพแล้วเนี่ยหลังเนี้ยไอ้เหี้ย
รวมแล้ว มีคนเสียชีวิตทั้งหมด5ชีวิต หลายคนเชื่อกันว่าสาเหตุที่บ้านหลังนี้มีคนมาเสียชีวิตบ่อยครั้ง คงเป็นเพราะว่า
ผูกเชือกไว้
วิญญาณที่อยู่ในบ้านหลังนี้
ผูกเชือกไว้แล้วคนก็
ต้องการตัวตายตัวแทน
ผลัดกันเข้ามาไง
ก็เป็นได้
คุณผู้ชมครับ และต่อจากนี้โจ๊กต้าและพี่เอสุพัชลาไสย กำลังจะเดินเข้าไปสำรวจบ้านบันไดแดงที่ถูกรกร้างมานมนาน
กูเดินกลางตลอดอะ
โจ๊กต้าและพี่เอสุพัชลาไสยจะพบวิญญาณที่ตามหาตัวตายตัวแทนหรือไม่ลองติดตามชมครับคุณผู้ชมครับ
มีคน ประกบหน้าประกบหลัง แล้วขยันโทรหาให้กูไปจังเลยรู้กูกลัวผีเนี่ย
คุณผู้ชมครับและตอนนี้ครับโจ๊กต้าและพี่เอสุพัชลาไสยครับกำลังเดินอยู่ตรงหน้าที่เขาบอกว่าเป็นชื่อตำนานที่เล่าขานกันมานมนานครับชื่อว่าบ้านบันไดแดง
แล้วตอนไปถ่ายก็ตากล้องทีมงานก็มีตากล้องแค่คนเดียวนะ
นี่เป็นตลกอะไรเนี่ยกำลังเล่าอยู่ มันตลก เรียกว่าบ้านบันไดแดงครับและเป็นที่สันนิษฐานไว้ว่ามีผู้หญิงที่เป็นคนงานก่อสร้างครับตกลงมาตายตรงนี้
พี่เอหน้ามันล้างหน้าหน่อยเนี่ยโฟม
โฟม
ล้างหน้า
มันคนละโฟมจ้า
โฟมนี่ไงโฟม
เหม็นเขียวขึ้นหน้าเลยเนี่ย
มันจะไม่เหม็นเขียวได้ไงรู้สึกเขียวอือขนาดนี้พี่
เรามาลองวิเคราะห์กันดีกว่า
กูเซ็ตผมมาตั้งนาน
พี่สัตว์ เขาจะเข้าเรื่องแล้วพี่ พี่ไม่รู้เรื่องเลยเขาจะเข้าเรื่องแล้ว
ขอโทษนะผมเสียทรงโอ้กลัวผมเสียทรงเป็นห่วงผมโอ้มึงคนแรกเลยครับผมมีการทำพิธี
เคยมีการทำพิธีด้วย
พี่ตารีเสียง
เลยปูเสือเอาขนมข้าวเหนียวมาเลย
ทำไม
กูมีตำปูละตำแต่เอาปลาร้าได้ไหม
ไอ้บ้านี่มันตะปู
ไม่ใช่ตำปู
เออตะปูไม่ใช่ตำปู
กูเคยเล่นมุกแบบนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย
คุณผู้ชมนะ
แน่
กูไม่มีคา เล่นตะปู
คุณผู้ชมครับ
กูเคยเล่น
ต่อจากนี้ไป มีเชือกที่ห้อยลงมาโดยลงระยาง สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเชือกที่มีคนมาผูกคอตายณที่แห่งนี้ ก็เป็นได้
นี่ ทรงผมพี่เพิ่งเสีย
คว้าเหี้ยอะไรมาก็ไอสัตว์ โอ้โห
ฝั่งนี้ยังไม่เรียกฝั่งนี้ยังไม่เรียกฝั่งนี้เนี่ย หนีหน่อยหนีหน่อย
กูไหว้อะกูไหว้อะอะไรให้เกียรติกูบ้างนะ
เอากูมาให้เกียรติกูบ้าง
งั้นผมต้องลองให้พี่เอ
จำไม่ได้เหรอ โจพี่ว่ากล้าจับเนี่ยพี่ว่าไปห้องอื่นดีกว่านะไปห้องอื่นดีกว่านะ มีของจริงปะวะ
นี่ก็เชือกจริงเชือกจริงอยู่นี่จริงๆคุณผู้ชมครับนี่มีแท่งตรงนี้ด้วยนะฮะ
โอ้โห ไอ้เหี้ยใครก็จะขาดแท่นไว้อีก
อธิบายไม่พออธิบายนิดนึงครับพี่เอ
มีเชือก เชือกมีแท่งตาโตเดี๋ยวตามมา
เอา
เดี๋ยว
มันเป็นลางนะลูกมันเป็นลางมันไม่ได้ตาออกไงตา
อะไร
อะไร
มันเป็นอะไรมันเป็นลาง
เป็นลางผ่าเลยไม่มีรถไฟสักคัน
ตลกเหลือเกินไอ้ตา โอ้ออกก่อนออกก่อนออกก่อน
ไปเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปดีกว่าครับ มีที่ผมเห็นเนี่ยนี่ครับมีศาลเจ้าครับ
ไม่ใช่ศาลจีนธรรมดานะครับ
ศาลจีนอะไรครับเว เบิกตัว เครื่องประหารหัวสุนัขเครื่องประหารหัวสุนัขมา เดี๋ยวเราจะทำการประหาร
ตอนนั้นมึงคงร้อนเงินมากนะเนาะ
เห็นมั้ย
มีอะไรล่ะ โอ้โห มีอะไรเต็มเลยเมื่อกี้มือใครกดหัวพี่มือใหญ่มือใหญ่และแน่นด้วย ได้เอามือกดปะ
ไม่
คุณผู้ชมครับและเมื่อสักครู่นี้ พี่เอสุพัชลาไสยสัมผัสได้ว่าเหมือนมีคนเอามือมากดหัว พี่เออาจจะพบพลังงานอะไรบางอย่างที่สิงสถิตอยู่ณห้องนี้ ก็เป็นได้
เดี๋ยวพี่เอนี้หน้านี้ ตื่นเต้นหรือว่ากำลังแบบอยากท้าพิสูจน์
โอ้หน้ากูเหมือนคนอยากท้าพิสูจน์เลยเนี่ย
นี่หน้ากำลังท้าทายมากเลยตอนนี้คุณผู้ชมหน้าท้าทายมาก
โอ้ยผมเป็นผีผมโกรธจริงๆ มาเริ่มพิธีกรรมเลยว่ะเอานี่ไป พี่เอว่าตามผมนะครับข้าพเจ้า ชื่อเอสุพัชราใส
ชื่อเอสุพัชราใส
ต้องการมาเจอผี
ต้องการมาเจอ ผี
วันนี้
วันนี้จะกลับไปแล้ว
ไม่กลับวันนี้ วันนี้
วันนี้
ถ้าไม่ออกมาเจอ
ถ้าไม่ออก
แสดงว่าผีไม่แน่จริง
แสดงว่าผีไม่แน่จริง
แสดงว่าผีไม่เก่งจริง
แสดงว่าผีไม่
อยากเจอเหลือเกิน อยากเจออยากเจอ เล่นอะไรกันเนี่ย ร้อน ตากระโจก
พี่เอครับ
นี่ห้องพี่ก็กลัวแล้วมาเล่นอะไรกันอย่างเงี้ย
พี่เอพี่เหยียบสาร
พี่เหยียบสารอยู่อะ
เหยียบสารอยู่
ขอโทษทางเลยอะขอโทษนะ
คุณผู้ชมครับและเมื่อสักครู่นี้ พี่เอสุพัชราใสเอาเท้าไปเหยียบศาล ที่มีความเชื่อกันมานมนาน พี่เออาจจะพบพลังงานอะไรบางอย่างที่สิงสถิตณที่แห่งนี้ ก็เป็นได้
แรงจริงๆคือแรงมากด้วย แรงสุดๆการกระทำไฟเนี่ยเหี้ย ไม่แน่ใจ เด็กพวกนี้มันแกล้งหนูขอโทษหนูขอโทษ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมเลย
ในกลางไปเลยนะระหว่าง
หนูขอโทษหนูขอโทษหนูไม่ได้ตั้งใจ โอ้โหถ้าเล่นเหยียบศาลทางนี้ผมเป็นผีผมตามกลับบ้านแล้วเนี่ย พูดปากพูดไม่คิดโอ้โหซื้อรองสารมากี่ขวดอยากรู้ที่กูเติมแก๊สเหรอ
แวน
คุณผู้ชมครับและจุดนี้นะครับ ที่มีตำนานเล่าขานกันมา คนที่มาลองดีเนี่ย
มีแต่ตำนานเล่าขานเลยเหี้ย
เขาเล่ากันมาว่าจะเจอแบบว่า มีผู้ชายเนี่ยห้อยตัวลงมาจาก
มีตำนานเล่าฝันมั้งเหรอ
ผีเขาจะมาหลอกคนที่กลัว
อืม
ผีเขาจะมาหลอกคนที่กลัว
ใครกลัวต้า
พี่กลัวไหมเหรอ
ไม่มีความกลัวอยู่ใน
ไม่กลัว
ไม่กลัว
เฮ้ยผีเขาจะมาหลอกคนที่ไม่กลัว
พี่ว่ากลับก็เถอะนะ
แต่ยิ่งคนที่กลัวนี่เขามาบีบคอเลย
โอ้โหความจริงแล้วเนี่ยเรามาแค่นี้มันเป็นเรื่องปกติธรรมดามากไม่มีอะไรเลย
แต่ว่าคนที่ไม่กลัวเนี่ยเขาจะเอาชีวิตไปเลย
เอาชีวิตไปเลย
รถตู้ก็สตาร์ทแล้วพี่ว่าคือขึ้นรอกันอยู่บน
แต่ไม่ได้เงินนะ
ฮะ
ไปแล้วไม่ได้เงิน
ไปไม่ได้เงิน
ใช่
เอาดิลุยดิลุยดิมาถึงขนาดนี้แล้วเราต้องลุยกันเราลุยกันเต็มที่เลย
ผมเจอนางกวักอีกรูปครับ
ไหน
นี่ครับ
เอามือไปหยิบนางกวักจ้องหน้าจ้องหน้าจ้อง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 อุ้ยอุ้ย เอ้า
โอ้โหไอ้โจ๊ก
ครับพี่
เอาอีกแล้วไงกางเกงกูกรอบเป็นข้าวเกรียบแล้วเนี่ย
นางกวัก
จุดเหี้ยอะไรล่ะพวกมึงอะจุดกางเกงกูกรอบเป็นข้าวเกรียบแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรวยเพื่อนเลยไหมพี่เอ
ไอ้เหี้ย ฮะ
พี่เอถือนางกวักมาอยู่ไหนอะ
อยู่ในมือ
เอ้า
คุณผู้ชมครับ และครั้งนี้
มึงจะทำอะไรก็ทำกันเนาะ
พี่เอสุพัชราไสยเอาตุ๊กตาที่มีความเชื่อกันมานมนานมาพันไว้ที่หัวพี่เออาจจะมีพลังงานอะไรบางอย่าง
มึงน่าจะเข้าใจนะว่าทำไมกูถึงพักแต่
ติดตามพี่เอไปหรืออาจจะมีพลังงานอะไรบางอย่าง
ไม่ได้ตายเพราะผีหรืออย่างอื่นหรอกคนเนี่ยไอ้เหี้ย
ที่พี่เอจะสัมผัสได้ในสำหรับค่ำคืนนี้ก็เป็นได้
ทีแรกว่าจะวางไว้บนหัวมันธรรมดาไปต้องเอางี้เลยประจันหน้ากันเลย
เดี๋ยวเข้าตาพี่เอนี่
ตรงนี้แหละเจ็บกูดึงลงมาหลบเองอ่ะ
ประจันหน้ากัน เอาไป
ออกมา ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
อยากเจอผีจุงเบย
อยากเจอผีจุงเบย
มาหลอกข้าเดี๋ยวนี้
มาหลอกข้าเดี๋ยวนี้
ดูดิ
ดูดี
ลบหลู่ซะขนาดนี้แล้ว
ลบหลู่สักขนาดนี้แล้ว
ยังไม่ออกมาอีก
ยังไม่ออกมา
ช่วยออกมาแห่หน่อย
ออกมาแห่
แห่
แห่
เอางี้เดี๋ยวนับ1 2 3
1 2 3
ให้ออกมาแห่
ให้ออกมาแห่
โอ้ย
เฮ้ย
แห่แห่แห่เฮ้ยกางเกงกูแข็งหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรมึงยังเป็นห่วงกูอีกเหรอ
เป็นห่วง
คุณผู้ชมครับจากสักครู่นี้ที่มีไฟลุกจากที่กางเกงพี่เอสุพัชราไสยอาจจะเป็นพลังงานที่นางกวักมาสื่อสารให้พี่เอรับรู้ก็เป็นได้
โอ้ยเฮีย นี่กูไม่ร้อนเงินกูไม่ทำไม่ได้สัตว์
เทปหน้าผมจะไม่
มึงใช้คำว่าเหนื่อยหน่อยเหรอ
เดี๋ยวเทปหน้าพี่มาผมจะไม่ให้พี่เหนื่อย
เทปหน้ายังหวังให้กูมาอีกเหรอ
ไปดีกว่าพี่
คุณผู้ชมครับและตอนนี้โจ๊กต้าและพี่เอสุพัชราไสย กำลังจะขึ้นไปสำรวจห้องที่กล่าวขานกันว่ามีคนผูกคอตาย2ศพด้วยกันโจ๊กต้าและพี่เอสุพัชราไสย อาจจะพบพลังงานอะไรบางอย่าง ที่สิงสถิตณที่แห่งนี้ ก็เป็นได้
ไอ้เหี้ยนี่ก็ขยันพูดเนาะ
ของขลังเนี่ย ของขลังบ้านพี่เนี่ยเต็มเลยของขลังบ้านพี่เต็มเลย เดี๋ยวต้า
โด
ถ้ามาดี ให้ไปที่คำว่าใช่ แต่ถ้ามาไม่ดีให้ไปที่คำว่าไม่ใช่
แบบเคย
เออนึกออกแล้ว อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
เอาไหม
ไอ้เหี้ยเพิ่งรู้นะเนี่ย
นึกถึงวันคืนเก่าๆไหมไปรื้อฟื้นกันไหมเดี๋ยวโทรตามไปโจ๊กเลย
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอก
ฮะ
นี่มันจะมาหากูหลายทีแล้วนี่กูหลบตลอดเลยด้วยไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยกลัวมาแล้วแม่งพาอุ้มกูขึ้นรถตู้ไปปล่อยไว้บ้านผีไอ้สัตว์ แม่ง
เฮ้ยเอาไหมคืนสู่เหย้า
ฮะ
อ่ะเก้าอ่ะมัน9 ปีที่แล้ว
เอาตรงๆเลยนะเอาตรงๆเลยนะ
อ่ะ
ไอ้บ้านผีเนี่ย กูเนี่ยไม่ค่อยกลัวแล้ว
อ้าวไม่กลัวแล้วเหรอ กลัวอะไรอ่ะ
กลัวมึงสองคนอยู่ด้วยกัน และอยู่กับกูด้วยเนี่ยโอ้ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยกูดูแล้วมึงคว้าอะไรเจออะไรมึงก็เอามาเนาะไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โหนี่องค์กรอนามัยโลกเห็นนี่กูน่าจะป่วยแล้วนะไอ้สัตว์ โอ้โหแต่ละอัน โอ้ไอ้กูรอดมาได้ยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ใช่
แม่งเอ้ย ไอ้สัตว์มีไหมมีผีทำอะไรกูสักเทปไหมไม่มี ไอ้เหี้ยทำให้กางเกงกูไหม้ไหมทำให้ไม่มีมีแต่มึงสองตัวเนี่ยไอ้เหี้ยพูดแล้วแขนต่อยหน้ามึงได้แม่
เออใจเย็นใจเย็นเพื่อน
ตอนแรกจำไม่ได้แล้วไงเลยนึกว่าได้ดีฮะไอ้เหี้ยจริงๆแล้วมึงกับกูไม่น่าเป็นเพื่อนกัน
รีบปิดเลยเดี๋ยว รีบปิดเลย
น่าจะเลิกคบกันไปเลยสัตว์
รีบเฮ้ยคุยเรื่องอื่นดีกว่าเพื่อน
ฮะ ไอ้เหี้ยเอ้ย
คุยเรื่องอื่น เออคุยเรื่องอื่นดีกว่า
ไอ้เหี้ยนี่
เออวันนี้กินข้าวกับอะไรมึง
มึงสองตัวก็เหมือนไม่มีอะไรแล้วมึงสองคนน่าเลี้ยงหมาไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะ
ดูเป็นคนชอบเล่นอย่างอื่นไอ้เหี้ยมันเลี้ยงหมาเอาไว้เล่นไอ้สัตว์ โอ้โห
เฮ้ยใจเย็นเพื่อน
ไอ้เหี้ยพอเห็นโอ้โหมาหมดเลยเนี่ยอารมณ์เริ่มมาหมดแล้วตอนนั้น
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
โอ้โห
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้
เอากูมาอะไรเอากูมา
ฮะเอาให้เกียรติกูบ้าง หัวเราะทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ โอ้
กางเกงกูกรอบไปเลย
เข้าเกียร์